น้อไม่จะตกเนาะเนี่ย no. <laughs> ใาันไตมีไข่มันเอ้ยามันเนาะ่มืนีสขาไ่แหล่งสมาแถพี่น้องเ้ยเนสิเมื่อไผมื้ืนเนาะเพิงานแล้ว ข่กยแลเหลียงส่งหมูนาะหมูสิเมื่อทำงานอยู่ไทยเอาเอเกาไ่ไนเารเมันข้าออมันไ่เนาะมันไทยนะแต่วันมีโดรัมท้องโตนะไปดีเอฟซีบอลเพื่อมูเพื่อกองไปยังหรอกไข่ก่ย่าเนาะมันมีหลายตัวอยู่ไก่ตายลวไก่ตายลวทีนี้มีแมวตายแล้วเมื่อนั้น เพิ่นมือเพิ่นว่าผู้ทีมือบุญเนาะมือบุญกับเมาคักแเล่เพิ่นเน่ะพี่น้องเลยวันนี้ก็บสื่อเบียรไม่ได้รักหนึ่งเนาะเบียร์แก๊สนึงกับไก่ตัวหนึ่งพี่น้อยอันสุกแช่กันน้อยหนึ่งพี่น้องเลยอยู่หนอยู่หน้าขึ้นเก่าเนาะอ่ะอ่ะจะกานวันนี้กำลังโลคนเนาะพี่น้องไก่กับตัวน้อยๆเองเนาะไก่ขึ้นซีอิ่นอยู่เนาะกินพอาะแต่ว่ามีแนวแกะด้วซื่อพี่น้องเอ้ยปลาก็บปลายากเนาะกินแต่เมื่อวานในปลาก็ เดี๋ยวเอาไก่ซะมันง่ายแน่ไก่ลูกขัวสบายบุคือเป็ดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาขั่วปีงบินโตเลยพี่น้องเลยไก่สำหรับพอดีปีงบินโตเนาะเกือกเกือบก็ไม่ยังไรพี่น้องมีเพ้าะยังใครก็เกือบเฉยนะว่าพอนธ้ว่ามีแนวแกะพี่น้องเออไหวขนาด ข้างในมัก็เอาเอใบท่านก็เบือไปว่านี่เกเออสุกดอกคอยเห็ดไปเนาะคอยกินไปคอยเก็บไปใครนานพี่น้องสมคนเนาะสามคนมาบอกนนตัดอีแล้วมืานกินปลามูกินไก่กิน้อนะ่้เ้อรกอดนก็กินไก่บรดนี่ก็กินไก่กันนี่เนาะกม Nguyên tạc không có xe gin bại dạy bia biệt hạng hoa nó nghiêng mãi kẹt nung nó, óc căn cổng kung about hèo nó căn cổng kung about hèo hai bia mẹ tò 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 nó no. no. phải... mượn à, hey, cái cá rốt mượn gì vậy tôi này, ở như thế nào? Cà sang. Cà sang nó. Cấp cơm gạo. Cụ gặp đến phần lại nữa, như theo Phan Rang Xong, theo Tha Theo ก็สางแล้วมันไดเงินดีนะครับว็ะงานนุงานมันบริจาคอันนี้เป็นไรก็สางมันดีใจครับผได้เส้าหอมอันไหนก็ได้มาไันี้เลยแม่นะนี่จะซื้อกินเียด้าสิบประยัดที่เราประยัดสุดแล้านี่ประยัดไปแลับก็ม่วนตังหนึ่งนะอยู่ก็สางกันไปหมดม่วนยุกันบอย่างยุก็ประมาณนี้ก็บอกสางแวก็อกว่าวาเขาเา่กบอกเปนหนากันที่ มาจักมืออ่าเลยวอซีหามืออมืออะไรเกาทิตเกอาทิตย์นึงนาะมาอยู่บ้านกับพ่อจ้ากูอยูเนาะแบบเต้นอะไรแบบคนเคยอยู่ไทยนะบ่าคือเก่าเลยว่าต่วอะไรคือพี่น้อเอยู่บ้านกับไร้เทศยังฮานาเงินเขากับ่มีเนาะอยู่บ้าน โอ้ยูพื้นมันกับบมิแต่มันกับแบบข้าเห็ดงาเด้อูมือมันกับอดใสใสแบบสระ่อดแก่ใขทชออยากเปียปองสองปองก็พอได้กินมาอยู่พี่มันบาได้เห็นยังไงเอามากินตอนน้ำปิดนะซ้กเ็ดมือนะเออ่ได้กินทเออกินซ้ำนั่นละโกตามำนีกินหน่อยไม่ได้ันมืเมใจุนหักเด แนวนี่นะจะขับดนๆมาเด่นเราได้นะเนเดนมาเลยจะหมดแลมีแนวเห็นแนวอยู่้านเนาะเห็นว่ามาอยู่้านเออสูบไปอีกแล้วเห็นไหม่ไก่ก่แล้วคอยค้างไปเรื่อยไี่นาะสิได้กินเนาะ ติดตามตอนต่อไปพี่น้องโอ้ตอนนี้สุกแล้วพี่น้องเอาฉีดเอาไปกินก่อนซีมก่อนปลูกปีกบลูกอย่างนั้นเก็บน้ำนี่ยตรทาซอยว่าเดียวหมดเลยไหนเดี๋ยวมันสีบปุสุกแบ็บทางในมันสีบปุสุกเลย เบบฮะพี่วีเข่าท,างท่งนีก็ได้ปีนได้จะก,ก็ปีน,น <c oughs> หนะหอนหนอหูซุกไก้น,นี่พี่หนอนนนไกเอไ่เอาไะ้ไหมเฮแอ แะมเนาะนั่งนั่งคนแรกนะจเครืองอาพีจะเครือสามคนพี่น้องเลยมันขี้ขาเ่าเมื่อเอาของก็ได้มีเงี้กินมีกินของแกไปซื้อพี่น้องเอาพวกตอกอนเง แม่แแม่แน่แนาอางว้นผู้ดููดีดังดีเนาะหนาวกลมาอีนีข่อยบอังดิก้านขนาดเนาะดิก้านขนาดเว้ยมานขนาดเว้ยว่าอางเลยอะออกแล้ยงปวดเลยโอ้ไก่เด้มามา

ไม่ไรกขตนเน้ตีดันองเนี้ยดัดเนี้น่นครับ่างงก็ต้กนนนอยิมากนึงแต่มันมีแต่เจาที่สองคนใจกเออแ่มาสอก้นกว่าก็มาแทงพี่น้องเลยเาอุงกักินกินจะดัไปบางเม่อ้เมื่อก็เมื่อทายพี่น้องเลย เด็กส่งเด็กส่งส่งไหมหนึ่ง่องเลยขาไก่ตัวนึ่งหดเลมื่อว่าหลังจากจะกินไก่แล้วก็ตีไก่ต่อเนาะพี่น้องเนาะว่าอยู่หน้าขอยนี่ไม่จะไก่ตีเลยพี่น้องเลยนี่มพี่จะไก่ตีเก่งไหนมดในล่งสนามจกเตือนเนาะสอซมันกัน้ซื่อนี่หนักใไหมไปสนใจติดต่อมาหน่อยคาขายเก่งโพ้นนั่นหน่ยเนาะเก่งโพนนั่นหน่ยพามพี่น้องเลย